น้องเสือชาวบ้าน ของกรุงเทพมหานครมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ เรายังมีผู้ใหญ่ในกิจการลูกเสือชาวบ้าน ที่ ยังเป็นผู้ที่ นำแล้วก็ดำรงคงไว้ซึ่งขั้นตอนกระบวนการในการแสดงระบำไฟ และก็เป็นต้นแบบให้อีกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศได้นำไปพยายามจะทำแต่ก็ยังไม่ได้มาตรฐานเท่ากับสิ่งที่ สำนักลูกเสือชาวบ้านนะครับของกรุงเทพมหานครนำโดย กองเสียงพี่น้องลูกเสือชาวบ้านทุกท่านได้สวดๆให้กับคุณแม่ไพฑูรย์กระจ่างศิลป์ครับ และทราบเป็น ข่าวลือว่ามี แหล่งข่าวว่าสภา อาชีวะเสาวภาได้ส่ง กองสอดแนมมาร่วมจะเอากิจการตรงนี้ <laughs> โดยแฝงตัวเข้ามากับซูลูเมื่อสักครู่นี้ด้วย <laughs> กลับไปก็เตรียมตัวให้ดีเนี่ยลูกๆทั้งหลายกลับไปเต้นซูลูกันทั้งเดือน นะเดี๋ยวขอเวลาตรงนี้นิดหนึ่งนะเพื่อจะได้เกิดความสวยงามในขั้นตอนต่อไปนะฮะ